สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะไปงานนะครับ โครงการพบอาจารย์ที่ปรึกษากันนะครับ ในปีนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หอพักนักศึกษานะครับ ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เราเนี่ยก็จะเดินไปกันที่คณะแพทย์นะครับ เพื่อไปกิจกรรมนี้กัน โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย แต่เราไปกันต่อเลยตอนนี้เราก็ได้เดินทางมายังคณะแพทย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไปขึ้นห้องนะครับ พบกับอาจารย์ที่ปรึกษากัน ตรงบริเวณขวามือนะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์อาหารนะที่เปิดใหม่อยู่นะครับ และถ้าไปยังทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นหอจดหมายเหตุพิพิธภัณฑ์นะครับ ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ ตรงบริเวณนี้ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์กันนะ แล้วก็ไปยังห้องพบกับอาจารย์ที่ปรึกษาเลยนะครับ โอเค ไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันต่อ ตอนนี้เรามาถึงชั้นที่จะพบกับอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วนะครับ เราเนี่ยก็จะมาดูห้องกันนะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมมาตึกคณะแพทย์นะครับ ก็จะมีความตื่นเต้นนิดนึงนะ เพราะว่าตึกเนี่ยค่อนข้างจะใหม่นะครับ แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ถึงห้องแล้วนะครับ เราก็จะมานั่งรอนะครับ พบกับอาจารย์ที่ปรึกษากัน กิจกรรมแรกที่เราจะได้ฟังกันนะครับ จะเป็นการเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การฝึกงานนะครับ ณ ประเทศไต้หวันของศิษย์เก่า โรงเรียนรังสีเทคนิค คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์รุ่นที่สามนะครับ
ตอนนี้นะครับที่ทำงานนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชานะครับ ที่ชลบุรีนะครับ ตอนนี้เป็นนักรังสีเทคนิคอยู่ครับผม
ก็มีเขามอบของที่ระลึกให้กับอาจารย์ แล้วก็ได้โชว์ skill ในการพูดนะครับนะทักษะภาษาทั้งภาษาอังกฤษนะครับ แน่นอนว่าไปพูดภาษาไทยไม่ได้ถูกไหมครับ ก็ต้องมีภาษาที่เราจะต้องใช้คือภาษาอังกฤษของคือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปเที่ยวเฉยๆเนี่ยไม่เกิน สิบสี่ วันอันนี้เราไม่ต้องขอถูกไหมครับ แต่เผอิญว่านักศึกษาไปเนี่ยไปประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เนี่ยอันนี้เราต้องขอวีซ่า
ปีหนึ่ง
อันนี้เป็นไปจอยกับน้องปีหนึ่งเหรอครับ
ถ้าฝั่งขวาน่าจะเป็นปีหนึ่งฝั่งซ้ายมือเป็น
ครับ ปีสาม
ปีสาม
ใช่เป็นของน้องปีสามใช่ไหมครับ อันนี้ที่เป็นเรียน dental ก็คือปีสามหลักสูตรคล้ายๆกับของเรานะครับ แต่ว่า work ไหมพี่ว่า work มากในการที่เรียน anatomy อะไรพวกนี้นะครับอาจารย์สอน anatomy นะครับปีปลายเลยครับ
มีไอ้นี่ต้องอยากมีอ่ะ
นะครับ น่าเรียนมากพี่ว่ามันคือมันเหมือนมันแบบมันสมจริงมาก
Vision ก็ทำได้นะ
เราได้เห็นทุกอย่างในอวัยวะที่เราต้องต้องการจะดูนะครับวันนี้ก็ enjoy ในการที่จะใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ที่เราดูเข้าไปเนี่ยนี่คือที่ตาเราเห็นนะครับในในตัว วี อาร์ แล้วก็มันจะออกมาที่จอมอนิเตอร์ ด้วยกัน อ่ะประมาณนี้นะครับบรรยากาศที่เราที่เราที่เราไปดูในห้อง วี อาร์ สองสัปดาห์นะครับ อันนี้คือต้องต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราไปฝึกงานเนี่ยเขาให้เราได้ทำจริงไหม
มันชื่อว่าอะไรนะ
ให้เราได้ทำกับคนไข้ไหม
ถ้าถ้าแบบอย่างพวก ซี ที ก็มีโอกาสได้วาง plane บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ
มีตัดนิดหน่อย
observe มากกว่าเพราะเราคุยกับ
ก็เหมือนเป็นนักศึกษาท่านหนึ่งนะครับที่ไป อันนี้ก็เป็นทีมอาจารย์ที่เขาสอนให้เราทำก็เขาเรียกว่าปี ถ้าอะไรเขาเรียกอะไรนะ
เยอะมาก
ถ้าเยอะไหม
ก็ได้มา ก็จะ random นิดนึงเนอะ
อืมอันนี้คือปัญหาที่เราเจอนะเรื่องการสื่อสารเนาะพี่เอานะครับเหมือนกันไหมครับ
ของผมเป็นเป็นเรื่องแมลงครับ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่มันจะมีแมลงตัวเล็กๆ เวลาฝนตกมันจะชอบออกมาแล้วคันมาก
อืม อืมมันจะกัด
ก็เลยต้องพก Soffell ไว้
อ๋อคนไปก็คือต้องเตรียมพวกนี้ไปใช่ไหมครับซอฟ Soffell
ใช่ ย้ำว่าต้องเตรียม Soffell เลย
ต้องต้อง
หลังจากจบกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะมีกิจกรรมแนะนำอาจารย์และก็บุคลากรนะครับ ของโรงเรียนรังสีเทคนิคที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กันครับ จากนั้นนะครับก็จะมีกิจกรรมแบ่งเป็นกลุ่มนะครับ ตามอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็ ร่วมสนทนารวมถึงปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ระหว่างอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็นักศึกษานะครับ ก็เหมือนแบบมาคุยกันอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยมีปัญหาอะไรแล้วก็สามารถบอกอาจารย์ได้นะครับ แล้วก็ ถ้ามีอะไรเสนอแนะเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้เช่นกัน อ่า ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่สามารถให้นักศึกษากับอาจารย์ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันนั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมพบอาจารย์ที่ปรึกษานะ คลิปนี้ก็อาจเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ รวมถึงอัปเดตชีวิตการเรียนให้ฟังกันนะครับ ก็ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามเราไว้เลยนะครับ จะมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ถ้าน้องที่สนใจ ก็พี่ก็ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย